ครับก็ขอเรียนเชิญพี่ที่เรียกให้โอให้โอวาทให้อวยพรกับพ่อนาคเลยครับเชิญครับ
ครับขอบพระคุณครับ มาโดยแบบไม่ได้ตั้งตัวตั้งใจไปเลยนะครับ <laughs> คือมาเป็น ของพวงมาลัยกับพ่อนาคนะครับ ครับวันนี้ก็ แสดงความยินดีกับ พ่อนาคเลยครับ ที่ได้จัดงานนี้ขึ้นมา ถึงกับว่า ลูกชายตั้งใจจะบวชให้นะครับตั้งใจจะบวชให้คุณพ่อ และคุณแม่นะครับ ก็แสดงความยินดีด้วยครับ การบวชในครั้งนี้ ก็ถ้าไม่ได้คุณพ่อนะครับถึงคุณแม่จะ ไม่ได้ขึ้นมาร่วมบนเวทีด้วย ทราบข่าวว่าได้ล่วงลับไปแล้วนะครับก็คิดว่าคงไม่ได้รับกุศลผลบุญที่ลูกชาย บวชให้ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ก็คงได้เห็นชายพระเหลืองลูกแต่วันนี้แม่ได้รับรู้แล้วครับ ครับก็ขอให้พ่อนาค วิทูลเที่ยงธรรมนะครับเข้าไปศึกษารสพระธรรม คำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแล้วก็สิ่งไหนดีสิ่งไหนควร เข้ามาศึกษามาปฏิบัติ นะครับ ก็ผมไม่มีอะไรมากนะครับเพราะว่าผมพูดไม่เก่งครับ <laughs> ออกตัวเลยครับก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่ตั้งใจบวชให้กับพ่อกับแม่นะครับขอบคุณครับ
ยังไงทางภาพก็ขอขอบคุณนะครับโดยจากทีวุฒิสังฆวิชัยนะครับที่ขึ้นมาเป็นเกียรติมอบ ของพระมงคลให้กับทางเจ้าภาพไอ้ทางหน้านะครับเนาะ รถหมายเลขทะเบียนกไก่ชชิงสี่ห้าหนึ่งสี่ลพบุรีนะครับกไก่ชชิงสี่ห้าหนึ่งสี่ลพบุรีขยับรถด้วยนะครับ อ่าแล้วช่วงนี้นะครับขอเรียนเชิญทาง พ่อของหน้าครับ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติบุญครับครับ
ครับ ก็รู้สึกขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมในงาน พิธีแห่งนี้ ผมเองอาจจะทักทายท่านไม่ทั่วถึงแทบทุกโต๊ะ แต่ขอให้รู้สึกไว้ว่าใจผมไปหมดทุกท่านนะครับ
ครับผมขอบคุณครับสำหรับหนึ่งเสียง ด้วยความปลาบปลื้มนะครับเนาะได้ จะมีงานบวชของ